จบไปอีกลูกครับ พันทุ่นโมนะครับ ของเดิมมีอาการไม่มาครับไม่มีแรงแรงไม่พอก็เลยจัดการโมเพิ่มไปนะครับดูเต็มเลยนะครับทุกคน เต็มร่องเลย เพิ่มไป8รอบเลยนะครับเนี่ย เบอร์22นะครับ24โวลต์นะครับนี่ DC 24โวลต์ โอเคครับ มาเดี๋ยวช่างบูก็จะประกอบแล้วก็ไปเทสกันครับ ประกอบกันเลยครับ ฐานยังยาวอยู่นะครับฐานเหลือยาวอยู่ ฐานเดิมนะครับ ยึดน็อตเลย เดี๋ยวเราไป เทสดูครับ24 โวลต์ก็จะใช้แบต2ลูกนะครับในการทดสอบนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยจบส่งงานพร้อมส่งกลับให้ลูกค้าไปใช้งานต่อนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ช่างบู้รับพันรับโมมอเตอร์ DC ลอกวินนะครับผม มีอะไร สอบถามได้ครับ ทักแชทเลยนะครับข้อความมาเลย โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ